ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูง นับเป็นความท้าทายที่ซับซ้อนของไทย จากการเสวนาหัวข้อ Household Debt and Financial Vulnerability จากงาน Thailand Focus 2025
ดรรุ่ง มัลลิกมาศรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท
ชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่เป็นรากฐานสำคัญ ทั้งการขาดความรู้ทางการเงิน การเติบโตของรายได้ที่เชื่องช้า และข้อมูลที่ไม่เพียงพอ ซึ่งผลักดันให้กลุ่มเปราะบางต้องพึ่งพาหนี้นอกระบบ โดยธนาคารกลางมุ่งเน้นการแก้ปัญหาระยะยาว เช่น การพัฒนาระบบนิเวศข้อมูล และการส่งเสริมผู้เล่นรายใหม่ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการเงิน
ดรลัคมนอถาพิษผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด หรือเครดิตบูโร
ได้เปิดเผยข้อมูลตัวเลขสำคัญว่าแม้ยอดหนี้โดยรวมจะเริ่มทรงตัว แต่หนี้เสียหรือ NPL กลับกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคล และสินเชื่อรถยนต์ โดยย้ำว่าข้อมูลที่ครอบคลุมคือรากฐานสำคัญทั้งในการบริหารความเสี่ยง และการเพิ่มโอกาสให้คนเข้าถึงสินเชื่อในระบบ
คุณพยงศรีวานิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ ธนาคารกรุงไทย และประธานสมาคมธนาคารไทย
ได้เชื่อมโยงปัญหานี้เข้ากับโครงสร้างเศรษฐกิจนอกระบบที่มีขนาดใหญ่ของไทย พร้อมเสนอแนวทางแก้ปัญหาแบบองค์รวม 3 ขั้นตอน คือการช่วยเหลือระยะสั้น ควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาระยะยาว ผ่านการเสริมสร้างโครงข่ายความปลอดภัยทางสังคม และการผลักดันให้รายได้ของประชาชนเติบโตอย่างแท้จริง ปิดท้ายด้วยด
รรักษ์วรกิจโภคาทรประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน
ที่ได้ให้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือ AMC เปรียบเสมือนโรงพยาบาลของลูกหนี้ โดยเขาเสนอให้มีการเพิ่มขีดความสามารถของโรงพยาบาลเหล่านี้ เพื่อให้สามารถบริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้ลูกหนี้กลับมามีสุขภาพทางการเงินที่ดีอีกครั้ง รับชมรายละเอียดและเนื้อหาฉบับเต็มได้ที่ www.set.or.th/thailandfocus